มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ เมื่อโลกของผู้รอดชีวิตจากซอมบี้ต้องเผชิญฝันร้ายซ้อนฝันร้าย The Walking Dead ได้บุกโลก Dead by Daylight แล้ว วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับอีเวนต์พิเศษที่ทั้งแฟน Dead by Daylight และ The Walking Dead ห้ามพลาด เกมนี้คือหนึ่งใน collab collab ที่โหดที่สุดของ Dead by Daylight กับซีรีส์ซอมบี้ระดับตำนานอย่าง The Walking Dead ผู้เล่นจะได้พบกับตัวละครดังอย่างริกกิม ผู้บัญชาการแห่งความอยู่รอด และมิกโชเน่ นักรบดาบคาตานะ ทั้งคู่มาในฐานะผู้รอดชีวิตใหม่ พร้อม perk สุดพิเศษที่เพิ่มมิติการเอาตัวรอดในแมตช์สุดกดดัน Dead by Daylight ยังคงหลอนแบบ โฟร์ in วัน ที่ทุกคนรู้จักดี แต่มีตัวละครจาก The Walking Dead เข้ามาทำให้อารมณ์ของ Survival Drama ขึ้นมากขึ้นไปอีก ถึงแม้จะเป็นซอมบี้ในแผนที่แบบตรงๆ แต่บรรยากาศก็ชวนนึกถึงฉากในคุก หรือถนนร้างที่เต็มไปด้วยอันตรายทุกตารางนิ้ว จุดเด่นของ perk ใหม่ ริกมาพร้อมกับ perk อย่าง Reader View ที่จะช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น มิโชเน่มี perk Silent Slash ที่เน้นการหลบหลีกและการเคลื่อนไหวเงียบ เหมาะกับผู้เล่นสายปั่นอย่าง killer นอกจากนี้ยังมีชุด costume จากฉากดัง เช่นริกมาในลุคซีซั่นไฟว์หรือมิโชเน่กับเสื้อคลุมซอมบี้คู่ใจ ส่วน killer ที่แฝงตัวอยู่ คราวนี้แม้จะไม่ได้มี Walking มาเป็น killer แต่ก็ยังมี killer ตัวท็อปอย่าง The Trapper หรือ The Doctor ที่มาล่าริกและเพื่อนๆแบบไม่ปราณี ยิ่งทำให้แฟนซีรีส์นี้หยุดหายใจเลยว่าริกจะหนีออกจากประตู Exit ได้จริงไหม เอาละครับ อัปเดต Dead by Daylight The Walking Dead ปล่อยให้เล่นใน PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ ทั้ง พี ซี และ Xbox ในราคาคอนเทนต์ ดี แอล ซี อยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท แต่ความคุ้มค่าได้ลองไอคอนจาก The Walking Dead มาประจำเกมเลย ถือว่าคุ้มครับ ใครที่เป็นแฟน Dead by Daylight และ The Walking Dead นี่คือ ดี แอล ซี ที่คุณไม่ควรพลาด จะเอาตัวรอดหรือจะถูกลากไปแขวนตะขอ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เอาล่ะครับ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะหนีไปกับริกและมิโชเน่หรือยัง เอาล่ะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ